สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มีพลังทางเพศสูง ซินแสเข่ง ผ่าดวงชะตากาโตะ มีภรรยา สองถึงสาม คนในเวลาเดียวกัน ชีวิตล่มหากไม่ระวัง ซินแสเข่ง ผ่าดวงชะตากาโตะ ล่าสุดอาจารย์ชมทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ผ่าดวงชะตานายพงศกร หรืออดีตหลวงพี่กาโตะ ผู้ก่อเหตุฉาว มีความสัมพันธ์กับสาววัย สามสิบเจ็ด ปี ซินแสเข่ง เปิดเผยว่าดวงชะตากาโตะเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์อยู่ในตัว สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นได้ เป็นคนรักครอบครัว พูดจาผงผาง มีความก้าวร้าว มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม และมีวาทศิลป์ดี มีดวงราชการเข้ามาเกี่ยวข้อง มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ลักษณะโหงวเฮ้งต้องเตือนให้ระมัดระวังเพศตรงข้าม โหนกคิ้วเป็นสันต่อเนื่องกัน เป็นก้อน มีพลังทางเพศสูง มีภรรยา สองถึงสาม คน ภายในเวลาเดียวกันได้ เช่นเดียวกันกับโหงวเฮ้งของนายปริน พานิชภักดิ์ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ จะใกล้เคียงกันมาก ส่งผลให้ชีวิตล่มสลาย หากไม่ระมัดระวัง ส่วนใบหูเล็ก มีชีวิตที่ต้องเหนื่อยด้วยตนเอง จึงจะประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ดวงยังตก แตกแยกพลัดพรากและตายจาก ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต ฟังจากดวงชะตาของกาโตะ ไม่มีโอกาสกลับมาบวชอีกอย่างแน่นอน แต่หากใช้ความรู้ของตัวเอง ถ่ายทอดวิชาความรู้เป็นวิทยากร สามารถทำได้ รวมถึงมีปัญหาเรื่องการเงินรายได้และผลประโยชน์ ก่อให้เกิดการสูญเสียขึ้น ต้องระวังเรื่องคดีความ และอาจถึงขั้นติดคุกติดตารางได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ